เฉพาะโดยตรงนั้น แปดแสน คน คนเหล่านี้พี่น้องเหล่านี้ที่เป็นลูกจ้างเหมาภาครัฐลำบากครับ เวลาป่วยไม่สามารถได้รับสวัสดิการนะครับไปเจ็บป่วยรักษาเองไม่มีสวัสดิการอะไรให้เลย มันต่างจากลูกจ้างอื่น เวลาขาดงานถูกหักเงินจากค่าเหมาบริการหักออกไป เวลาเกษียณไม่มีบำเหน็จบำนาญ เวลาตายไม่มีเงินชดเชยใดๆทั้งสิ้น และการประกันสังคมบางทีก็ไม่ได้เหมือนกับลูกจ้างเหมาบริการหรือลูกจ้างเอกชนเอกชนซึ่งได้รับการคุ้มครองแรงงานตามกฎหมายแรงงาน นี่คือความเหลื่อมล้ำมากที่สุดที่มันเกิดขึ้นกับประเทศนี้สำหรับคนทำงานเหมือนกัน
เพราะแรงงานคือผู้สร้างชาติไม่ใช่ทรราชตนใดขอบพระคุณค่ะ เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธิษณา ชุณหะวัณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครเขตสองพรรคก้าวไกลค่ะดิฉันขอร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างแก้ไขเพิ่มเติมพรบคุ้มครองแรงงานที่ถูกเสนอโดยเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลคุณเซียจำปาทองและคุณวรรณิภาไม้สนค่ะการแก้ไขเพิ่มเติมของร่างพรบดังกล่าวมีสาระสำคัญอยู่ทั้งหมดสิบประเด็นซึ่งเพื่อนสมาชิกหลายท่านก่อนหน้านี้ก็ได้พูดไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องการทำงานโดยไม่เกินเอ่อเกินเวลาโดยที่ไม่ไม่ได้รับ โอ ที นะคะการลาหยุดได้สิบวันต่อปีการลาดูแลผู้ป่วยนะคะการทำสัญญาจ้างแบบรายเดือนแทนรายวันนะคะแล้วก็เรื่องเอ่อรวมแรงงานนอกระบบเข้ามาอยู่ข้างในระบบค่ะทั้งก่อนหน้านี้นะคะดิฉันก็คงได้อภิปรายสนับสนุนเรื่องดังกล่าวกันอย่างครบถ้วนแล้วแต่ประเด็นที่ดิฉันต้องการให้ความสำคัญก็คือมาตราสิบห้าของพรบดังกล่าวหรือการเลือกปฏิบัติในที่ทำงานค่ะท่านประธานพระราชบัญญัติเดิมมาตราสิบห้าให้นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างและหญิงเท่าเทียมกันในการจ้างงานเว้นแต่ลักษณะหรือสภาพของงานไม่อาจปฏิบัติเช่นนั้นได้ร่างแก้ไขใหม่นะคะมาตราสิบห้าให้นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่เลือกปฏิบัติไม่แสดงออกถึงการกีดกันแบ่งแยกจำกัดสิทธิ์โดยเหตุผลความแตกต่างทางเชื้อชาติภาษาเพศสภาพความทุพพลภาพสภาพร่างกายนะคะสถานะทางเศรษฐกิจความเชื่อทางศาสนาการศึกษาอบรมหรือการเห็นต่างทางการเมืองค่ะผู้ใดผู้อื่นที่ไม่ได้รับสิทธิ์ที่เขาพึงจะได้ตามกฎหมายตามความในวรรคหนึ่งครอบคลุมถึงการสรรหาคัดเลือกและการทำงานในสถานประกอบการการเพิ่มค่าจ้างการเลื่อนตำแหน่งตลอดจนสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างพึงจะได้รับสิ่งที่ตนสิทธิตามกฎหมายทั้งชายและหญิงโดยเท่าเทียมกันในการจ้างงานเว้นแต่ลักษณะหรือสภาพของงานไม่อาจปฏิบัติเช่นนั้นได้อย่างที่ระบุในรายละเอียดเบื้องต้นของร่างรายงานประกอบพิจารณาร่างกฎหมายนี้จนถึงปัจจุบันพรบคุ้มครองแรงงานถูกบังคับใช้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะท่านประธานมีการแก้ไขอยู่หลายครั้งแต่ก็ยังไม่มีครั้งไหนเลยที่ยังยืนยันและปกป้องสิทธิของแรงงานได้อย่างเท่าเทียมกันนะคะและไม่มีครั้งไหนเลยที่จะยืนยันถึงการเคารพของความแตกต่างและหลากหลายและไม่เลือกปฏิบัติโดยเฉพาะในเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศค่ะ ร่างแก้ไขเพิ่มเติมของพรบคุ้มครองแรงงานฉบับนี้จะเป็นการแก้ไขครั้งแรกที่ยืนยันถึงหลักการของความเท่าเทียมบนพื้นฐานของความแตกต่างในโลกใบนี้ค่ะท่านประธานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมนุษย์เราไม่ได้มีเพียงเพศชายและหญิงตามไบเบิลนะคะแต่เรามีวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ที่หลากหลายจนเราไม่จำเป็นต้องนิยามความเป็นเพศลงในตัวบุคคลด้วยซ้ำนอกนอกเหนือจากเหตุผลด้านสุขภาพ และประเทศไทยเราก็เคยโฆษณาว่าเป็นประเทศที่เปิดรับความหลากหลายค่ะท่านประธานบุคคลข้ามเพศโด่งดังไปทั่วโลกเป็นที่ยอมรับระดับประเทศดึงนักท่องเที่ยวมากมายมีนักแสดงนักกฎหมายนักการเมืองและอีกหลายสาขาอาชีพที่มาจากบุคคลข้ามเพศและกลุ่มเพศหลากหลายค่ะกลับมาดูร่างพรบคุ้มครองแรงงานซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพและกิจกรรมทางเศรษฐกิจกฎหมายสำคัญที่ใช้ในการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ กลับระบุเป็นเพียงเพศชายและเพศหญิงเพียงเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นดิฉันยังไม่เคยรับทราบมาก่อนซึ่งในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรู้สึกละอายใจเป็นอย่างยิ่งค่ะจากรายงานของ Trans Talent พบว่ากว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านประธานของบุคคลข้ามเพศถูกปฏิเสธการจ้างงานมากกว่าเกย์เลสเบี้ยนและไบเซ็กชวลเสียอีกค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับบุคคลที่มีอัตลักษณ์ทางเพศตรงกันข้ามกับเพศสภาพแล้วกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศต้องพบปัญหาและอุปสรรคในการเข้าทำเข้าทำงานมากกว่าถึงสามเท่าค่ะท่านประธานจากรายงานของ Trans Talent ดังกล่าวที่ฉันพูดถึงนี่คือคำพูดของคุณนิกิพิญญาปิญชาหนึ่งในบุคคลข้ามเพศและผู้ก่อตั้ง Trans Talent ค่ะเช่นเดียวกันกับรายงานของ World Bank ค่ะหรือในธนาคารโลกในปี สองพันสิบเจ็ด โดยสรุปโดยชัดเจนว่าการถูกเลือกปฏิบัติของกลุ่มคนหลากหลายทางเพศเกิดขึ้นมากที่สุดในสถานที่ทำงานและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆตามระดับความเข้มข้นของการข้ามเพศทางกายสภาพซึ่งคนข้ามเพศจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงมากที่สุดในบรรดากลุ่มผู้ได้รับความหลากหลายทางเพศค่ะ ทั้งนี้นะคะการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สิบห้า ของพรบคุ้มครองแรงงานยังเป็นไปเพื่อให้สอดคล้องกับหลักการในรัฐธรรมนูญซึ่งระบุไว้ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด การซึ่งระบุว่าการเลือกปฏิบัติไม่เป็นธรรมต่อบุคคลไม่ว่าด้วยเหตุผลแตกต่างทางถิ่นกำเนิดเชื้อชาติภาษาเพศอายุความพิการสภาพทางร่างกายหรือสุขภาพฐานะของบุคคลฐานะทางเศรษฐกิจหรือสังคมความเชื่อทางศาสนาการศึกษาอบรมหรือความคิดเห็นทางการเมืองอันไม่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือเหตุอื่นใดจะกระทำมิได้ค่ะประกอบกับในปี สองห้าห้าแปด นะคะสภานิติบัญญัติก็ได้มีการผ่านพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศออกใช้บังคับซึ่งก็ได้เน้นย้ำให้กำหนดในการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมทางเพศจะกระทำมิได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมจะเป็นความผิดต้องชดเชยให้กับผู้เสียหายถ้ามีการเลือกปฏิบัติดังนั้นแล้วการแก้ไขมาตรานี้จึงสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพื่อทำให้ สอดคล้องกับระบบกฎหมายทั้งในส่วนของรัฐธรรมนูญและในส่วนของพระราชบัญญัติค่ะอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ฉันอยากชวนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทุกคนพิจารณาในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วค่ะซึ่งล้วนมีการระบุถึงการขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมในที่ ทางเพศนะคะในที่ทำงานในบางประเทศถึงขนาดมีระบุออกมาเป็นกฎหมายเฉพาะเช่นพระราชบัญญัติความเท่าเทียมในการจ้างงาน The Employment Equality Act ของประเทศไอร์แลนด์ซึ่งมีการบังคับใช้ในระหว่างปีคศหนึ่งเก้าเก้าแปดถึงหนึ่งเก้าศูนย์ขออภัยค่ะสองพันสิบห้า พรบความเท่าเทียมทางเพศของสหราชอาณาจักรออสเตรเลียแคนาดาสวีเดนสเปนเดนมาร์กและอีกหลายสิบประเทศก็ล้วนมีตรากฎหมายเพื่อยืนยันถึงหลักการนี้แล้วทั้งสิ้นหากประเทศไทยอยากพัฒนาตนเองไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วและให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมค่ะสิ่งนี้ก็คือเงื่อนไขสำคัญที่เราจะต้องเร่งมือทำอย่างจริงใจและจริงจังและพวกเรายังหวังว่าจะลงสมัครในตำแหน่งคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติจะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะถ้ายังไม่มีความเคารพในความแตกต่างทางเพศค่ะโดยสรุปโดยสรุปแล้วดิฉันขอเน้นย้ำไปยังท่านประธานและเพื่อนสมาชิกในสภาทุกท่านค่ะว่าการแก้ไขมาตรา สิบห้า ของพรบคุ้มครองแรงงานเพื่อหลักการไม่เลือกปฏิบัติและขยายขอบเขตการคุ้มครองแรงงานให้ชัดเจนสอดรับของบริบทบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศผู้เห็นต่างทางการเมืองผู้มีความทุพพลภาพและความเชื่อทางศาสนาที่หลากหลายซึ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นซึ่งกำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสกับระบบแรงงานของพวกเราค่ะปัญหานี้ถ้าไม่แก้ไขตอนนี้ก็คงไม่รู้ว่าจะไปแก้ตอนไหนนะคะไม่มีเหตุผลไหนเลยที่เราจะไม่ช่วยกันรับรองสิทธิเสรีภาพและคุ้มครองสิทธิของแรงงานให้ได้เท่าเทียมกับพวกเราผลประโยชน์ที่เราได้รับคือผลประโยชน์ต่อประเทศนี้ต่อระบบเศรษฐกิจและต่อสังคมของพวกเราพวกเราไม่มีอะไรจะต้องสูญเสียค่ะมีแต่จะได้ประโยชน์ดิฉันจึงขอให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นชอบในร่างแก้ไขนี้นะคะทั้งสองร่างของพรรคก้าวไกลเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นและผลักดันสิทธิของแรงงานให้คนไทยได้รับความเคารพและอยู่เหนืออำนาจเงินตาถูกปฏิบัติเยี่ยงมนุษย์ในที่ทำงานค่ะท่านประธานเราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเราอยู่ในระบอบทุนนิยมที่มีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูงค่ะเช่นความเหลื่อมล้ำระหว่างนายทุนและลูกจ้างเพราะมันเป็นธรรมชาติของระบบทุนนิยมอยู่แล้วค่ะเนื่องจากทฤษฎีของการประกอบธุรกิจระบบทุนนิยมนะคะเราต้องเอากำไรและลดค่าใช้จ่ายถูกไหมคะการพัฒนาทางเทคโนโลยีก็ทำให้เกิดการทดแทนของมนุษย์และแรงงานด้วยเครื่องจักรกลนะคะที่จะลดการจ้างงานในประเทศค่าแรงขั้นต่ำนะคะและการแทนที่ของเครื่องจักรกับแรงงานก็มากขึ้นลดต้นทุนการผลิตใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้รับสวัสดิภาพที่เท่าเทียมของแรงงานการพัฒนาทักษะทางเทคโนโลยีของแรงงานก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องสนใจค่ะเนื่องจากประเทศของเรามีความเหลื่อมล้ำขออภัยค่ะเหลื่อมล้ำและช่องว่างความมั่งคั่งสูงที่สุดในโลกตามรายงานของ Credit Suisse รายงานว่าความมั่งคั่งทั่วโลกตามตาม Data Book เห็นไว้ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ร่ำรวยในประเทศไทยควบคุมความมั่งคั่งของประเทศได้มากถึง หกสิ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การที่มีความเหลื่อมล้ำสูงทำให้ชนชั้นแรงงานไม่สามารถขึ้นไปอยู่บนยอดของพีระมิดของประเทศได้เลยค่ะหรือเป็นเพราะการผูกขาดทางการค้าค่ะหรือในระดับของชนชั้นกลางก็ยิ่งยากและความอยุติธรรมทางการแข่งขันทางการค้าภายในประเทศบวกกับไม่มีสวัสดิการที่ดีให้กับชนชั้นแรงงานให้ทุกคนมีสิทธิ์ในการตั้งตัวเงินบำนาญต่างๆการสนับสนุนธุรกิจรายย่อยหรือสิทธิของแรงงานที่กำหนดอยู่ในพรบคุ้มครองแรงงานของพรรคก้าวไกลอย่างไรก็ดีอย่าลืมนะคะว่าเราถ้าจะยึดหลักของระบบสังคมนิยมประชาธิปไตยอย่างในประเทศยุโรปตอนเหนือหรือสแกนดิเนเวียคือการที่รัฐกำหนดนโยบายที่ส่งเสริมด้านความยุติธรรมในการแข่งขันทางการค้าลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจภายใต้ระบอบทุนนิยมกระจายรายได้ควบคุมเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์โดยรวมและการต่อสู้กับระบอบทุนนิยมที่ตามธรรมชาติมีความเหลื่อมล้ำสูงให้มีความเท่าเทียมมากยิ่งขึ้นเราไม่สามารถปฏิเสธระบบทุนนิยมเสรีได้ค่ะถูกต้องเพราะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องแข่งขันและประเทศมหาอำนาจต่างๆก็สนับสนุนระบอบนี้ในการค้าเสรีหรือ Free Trade ค่ะแต่เราสามารถที่จะลดความเหลื่อมล้ำได้ให้กับพี่น้องแรงงานโดยสร้างสวัสดิการที่เท่าเทียมและสิทธิของแรงงานอย่างเท่าเทียมตามพรบคุ้มครองแรงงานของพรรคก้าวไกลค่ะท่านประธานและการพัฒนาทักษะและเทคโนโลยีให้เข้าให้ทักษะของพี่น้องแรงงานให้เข้ากับเทคโนโลยีนวัตกรรมการเข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียมเพราะแรงงานคือผู้สร้างชาติ ไม่ใช่ทรราชตนใดขอบพระคุณค่ะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมธีรัชชัยพันธุมาศผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบัง พรรคก้าวไกลครับ ขออนุญาตท่านประธานในการอภิปรายร่างกฎหมายนะครับของท่านวันวิภาไม้สนกับท่านเซียจำปาทองนะครับ ส่วนที่ผมตามมาตลอดก็คือในเรื่องของการจ้างเหมางานภาครัฐซึ่งสร้างความไม่เป็นธรรมกับแรงงานหรือพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นคนทำงานเหมือนกันแต่ได้รับการคุ้มครองไม่เหมือนกันทั้งที่ประเทศเรานั้นมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนั้นมาตั้งนานแล้ว ในส่วนของจุดเปลี่ยนสืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้ คณะรัฐมนตรีได้มีความเห็นชอบกับมาตรการปรับขนาดกำลังคนภาครัฐลูกจ้างประจำโดยให้ส่วนราชการยุบตำแหน่งข้าราชการที่เกษียณอายุราชการลูกจ้างประจำหมวดแรงงานที่ว่างลงให้ทบทวนงานที่สามารถถ่ายโอนให้เอกชนรับไปดำเนินการแทนและส่วนราชการเร่งดำเนินการจ้างเหมาบริการ ท่านประธานครับ จุดตรงนี้นะครับเป็นจุดเปลี่ยนทำให้หน่วยราชการนั้นไม่ต้องจ้างงานและไม่ต้องรับผิดชอบในการลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราว จุดสำคัญคือสถานะของคนที่ถูกจ้างงานในภาครัฐก็คือข้าราชการ สองคือพนักงานของรัฐสามคือลูกจ้างประจำสี่ลูกจ้างชั่วคราวแต่มีอีกส่วนหนึ่งลูกจ้างเหมาบริการมาเกิดจากในกรปีสี่หนึ่ง ยี่สิบหกพฤษภาคมนี้เองครับ นั่นหมายความว่าเขาได้จ้าง ลูกจ้างเหมาบริการหรือจ้างเหมาภาครัฐนั้นมีจำนวนไม่น้อยกว่า แปดแสน คนในประเทศไทยแต่การจ้างนั้นไม่ได้ระบุว่าเป็น ฝ่ายการจ้างบุคลากรนะครับแต่เป็นการจ้างด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและบริการพัสดุภาครัฐนะครับ นั่นเขาไม่ได้ตีเรื่องของเป็นคนแต่เรื่องของการจ้างบริการ การจ้างภาครัฐนั้นมีทั้งสองแบบแบบที่จ้างโดยบริษัท หรือนิติบุคคลหรือคณะบุคคลหรือการจ้างโดยตรง เฉพาะโดยตรงนั้น แปดแสน คน คนเหล่านี้พี่น้องเหล่านี้ที่เป็นลูกจ้างเหมาภาครัฐลำบากครับ เวลาป่วยไม่สามารถได้รับสวัสดิการนะครับไปเจ็บป่วยรักษาเองไม่มีสวัสดิการอะไรให้เลย มันต่างจากลูกจ้างอื่น เวลาขาดงานถูกหักเงินจากค่าเหมาบริการหักออกไป เวลาเกษียณไม่มีบำเหน็จบำนาญ เวลาตายไม่มีเงินชดเชยใดๆทั้งสิ้น และการประกันสังคมบางทีก็ไม่ได้เหมือนกับลูกจ้างเหมาบริการหรือลูกจ้างเอกชนเอกชนซึ่งได้รับการคุ้มครองแรงงานตามกฎหมายแรงงาน นี่คือความเหลื่อมล้ำมากที่สุดที่มันเกิดขึ้นกับประเทศนี้สำหรับคนทำงานเหมือนกัน ประเด็นอยู่ที่ว่าหน่วยราชการซึ่งควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีในการจ้างงานแต่มิได้กระทำ ผมอ้างตัวเลขนิดหนึ่งนะครับข้าราชการที่หน่วยราชการนะครับสังกัดฝ่ายบริหารมีทั้งหมด สองล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพันสามสิบเก้า คนส่วนท้องถิ่นมีประมาณ สี่แสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบหก คนนอกฝ่ายบริหารมีทั้งหมด สี่หมื่นสามพันห้าร้อย สิบเอ็ด คนนั่นหมายถึงว่าสภาผู้แทนราษฎร องค์กรอิสระศาลองค์กรอื่นๆที่ไม่ได้อยู่กับอำนาจของฝ่ายบริหารซึ่งรวมทั้งหมดนะครับมีประมาณสามล้านกว่าคน แต่มีอีกส่วนหนึ่งก็คือการจ้างเหมาบริการนะครับที่เกิดมาปี ยี่สิบหก พฤษภาคมปี สี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ มีอีกประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านคนตรงนี้เป็นแค่การจ้างพัสดุจ้างเหมางาน และสวัสดิการเขาไม่ได้ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่แก้ไขมาตราสี่ของท่านวันวิภาไว้สนนะครับก็ระบุไว้ชัดนะครับระบุว่าให้หน่วยราชการนะครับ ภูมิภาคท้องถิ่นส่วนกลางรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐที่ตั้งโดยพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกาในหน่วยงานข้างต้นได้มีพระราชบัญญัติกฎกระทรวงระเบียบประกาศหรือหลักกฎหมายอื่นได้บังคับแล้วให้กฎหมายนั้นหากมีบทบัญญัติให้ดำเนินสิทธิประโยชน์ของผู้ปฏิบัติงานแรงงานข้าราชการพนักงานราชการและลูกจ้าง หรือมาตรฐานในการคุ้มครองแรงงานต่ำกว่ากำหนดในพระราชบัญญัตินี้ให้พระราชบัญญัตินี้แทน นะครับอันนี้คือจุดสำคัญนะครับหมายความว่าถ้ามีกฎหมายฉบับนี้แล้วก็ผ่านสภาแห่งนี้ออกบังคับใช้นั่นคือในส่วนของผู้ปฏิบัติงานนั่นคืออาจจะเป็นลูกจ้างเหมาภาครัฐจะได้รับการคุ้มครองนี้ ไอ้สิ่งที่ระบุว่าต่ำกว่ากฎหมายแรงงานนั่นคือไม่มีสวัสดิการต่างๆก็จะมีขึ้น ในสิ่งที่การ ในส่วนของการรักษาพยาบาลต่างๆที่ไม่เคยมีก็จะมีขึ้นคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานวันหยุดวันลา ต่างๆก็จะมีในส่วนนี้ให้ นะครับและก็ในส่วนของการที่จะพ้นตำแหน่งจะมีเงินสะสมมีประกันสังคมมีอะไรขึ้นมาโดยไม่น้อยกว่าพรบคุ้มครองแรงงาน ตรงนี้ครับเป็นมิติใหม่ของการร่างกฎหมายก้าวหน้าขึ้นในการคุ้มครองกฎหมายภาครัฐซึ่งกฎหมายฉบับนี้ที่ร่างนี้อาจจะไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดแต่มันสามารถที่จะเข้าไปในวาระที่สองสามารถปรับให้คุ้มครองแรงงานทั้งหมดได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมได้ต่อสู้มาตลอดสี่ปีตอนเป็นสสสมัยแรกผมยื่นกระทู้ไปประมาณสี่ครั้งและสอบถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมาตอบแต่ละครั้งก็ไม่สามารถตอบได้ แต่เมื่อล่าสุดผมประชุมวิปฝ่ายค้านเขาบอกว่าไอ้ที่ผมได้กระทู้ไปสี่ครั้งนั้นตอนนี้เขาได้ร่างเป็นร่างมาประกบร่างนี้ด้วยก็ขอขอแสดงความยินดีกับพี่น้องผู้ เป็นผู้จ้างเหมาแรงงานภาครัฐประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านคนที่จะได้กฎหมายฉบับนี้และขอให้ทางท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านได้โปรดรับร่างนี้ นอกจากนั้นในส่วนของร่างของท่านเซียจำปาทองนะครับไม่ว่าการเปลี่ยน เงินเดือนรายวันเป็นรายเดือนนะครับเดือนหนึ่งเท่ากับสามสิบวันค่าแรงขั้นต่ำต้องขึ้นทุกปี การลาดูแลผู้ป่วยพื้นที่ปั๊มนมในที่ทำงานทำงานสี่สิบชั่วโมงหรือห้าวันต่อสัปดาห์ลาหยุดสิบวันต่อปีสะสมได้และห้ามเรื่องปฏิบัติในที่ทำงาน สิ่งเหล่านี้เป็นอีกร่างหนึ่งที่จะคุ้มครองแรงงานนะครับของพี่น้องแรงงานของประเทศนี้ให้รับการคุ้มครองแรงงานตามมาตรฐานสากลของประเทศที่พัฒนาแล้วดังนั้นผมจึงขอกราบเรียนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้โปรดนะครับ ช่วยกันนะครับให้ผ่านทั้งสองร่างทั้งร่างของท่านเซียจำปาทองและท่านวันวิภาไม้สนและหวังว่าเราคงได้ทำในวาระสองและทุกร่างด้วยนะครับหมายถึงร่างของรัฐบาลร่างของพรรคภูมิใจไทยด้วยนะครับนะครับหวังว่าเขาได้ทำร่วมกันและก็สร้างกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ดีที่สุดเท่าที่มีในประวัติศาสตร์ครับ